สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะครับก็คือ 7465 นะครับ 7465 ครูเอกตั้งชื่อว่าขับเคลื่อนให้ลงตัวนะครับจะเป็นอย่างไรมาแล้วฟังรีวิวกันเลยนะครับ ที่มาที่ไปเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะไม่ซ้ำกันเลย 4 7 7 4 4 6 6 4 แล้วก็ 5 6 6 5 นะครับใครอยากชมรีวิว2ตัวกลับดูย้อนหลังได้แล้วก็เลขกลุ่ม3ตัวก็จะมีกลุ่ม6 4 7 7 4 6 แล้วก็4 6 5 5 6 4 นะครับ เลขคู่แล้วก็เลข3ตัวนะครับทำแบบภาพรวมไปแล้วกลับไปดูเพื่อประกอบมุมมองของกลุ่ม4ตัวนี้ว่าเป็นยังไงได้บ้างแตกยอดเป็นยังไงนะก็คือจะแตกยอดไปตามเลขทั้งคู่แล้วก็3ตัวนั่นแหละมันมีความหมายคล้ายๆกันนะ อ่ะมาเรามาเจาะตำแหน่งสำหรับ7465กันนะครับ กลุ่มนี้ครูเอกตั้งชื่อว่าขับเคลื่อนให้ลงตัวเนาะก็แนวพูดถึงแนวคิดและการตัดสินใจของเขานะครับมาอีกแล้วครับเลข คู่ที่น่าจะเป็นเลขคู่ที่นิยมที่สุด ในบรรดาเลขคู่ตั้งแต่ผมรู้จักเรื่องของ เลขคู่ลำดับมาเนี่ยนะครับตั้งแต่การพยากรณ์เริ่มต้นเนี่ยเลขเนี้ยแรงมากราคาไม่เคยตกเลย ต่อให้ ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ว่าถ้าลงท้าย65อย่างน้อยมันจะมีความรู้สึกว่าอุ่นใจ อุ่นใจถ้ามี65นี่อุ่นใจ นะเพราะว่าในทางโหราศาสตร์อื่นๆนะครับเขาก็จะตีความเกี่ยวกับรหัสของเลข5665นี่เป็นอะไรนะคู่ทรัพย์คู่โชคแต่ก็แปลกนะครับ นี่ก็แปลกที่ว่า5665เนี่ยพื้นฐานโหร ไม่ได้มองไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษไม่ใช่คู่มิตรไม่ใช่คู่สมพล นึกออกใช่ไหมครับ ไม่ใช่คู่อะไรเลยแต่พื้นฐานของทั้งคู่เนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บกลายเป็นเหมือนกับแบบว่า ช่วยส่งเสริม ทางมันจะมีคำทำนายอยู่ชุดหนึ่งที่ว่า ทางโลกและทางธรรมอ่ะก็คือ6คือทางโลก5คือทางธรรมเขาว่างั้นนะ ก็เลยกลายเป็นมาอยู่ร่วมกันคือทุกคนมองเลขนี้ไปหมดเลย อย่างเลขอื่นนะยกอย่างเลขอื่นนะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลข49แล้วกัน49ก็เลข4กับเลข9ก็จะไม่มองแค่เกียรติกับ พุทธเนี่ย มาเจอกันอะไรเงี้ย การสื่อสารกับความ แปลกใหม่ความแตกต่างมาเจอกันก็ไม่ตีเป็นทางบวกนะ เขาจะตีเป็นบางที่ก็จะตีแบบนี้เลย เพราะ4บวก9มันได้13เลข13ไม่ดีเขาว่าอย่างนี้นะบางที่นะ แต่56เนี่ยไม่เคยโดนไปตีแบบนี้นะ ไม่บอกว่า5บวก6ได้1ได้11เนี่ย5บวก6ได้11เขาจะไม่ได้บอกว่าเลข11ไม่ดี นึกภาพไหม เป็นเลขที่โดนเหมือนเขาเรียกว่าโดนสปอยอะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมศึกษามา เพราะนั้นเลขนี้ไม่ว่า จะอยู่ตรงไหนก็ตามมักจะเป็นเลขที่เกรด A ตลอด A บวกตลอดกาล คู่นี้ดีมาก แล้วยิ่งในกลุ่มนี้นะมาอยู่ท้ายด้วยสี่ในสี่ท้ายไปอยู่คู่ท้ายเลย นี่คือน่าจะแบบ แพงมากๆอ่ะ <laughs> ในตลาดนะครับอ่ะมาดูมาเจาะลึกลงไปว่าเป็นยังไงบ้างครับ ลงท้ายเลข5ครับจุดเด่นนะครับมีความรู้ มีความรู้สติปัญญาดีนะครับ มั่นใจในตนเองรอบคอบพิจารณาทุกสิ่งก่อนตัดสินใจเสมอ ข้อดีของเลข5นะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลข5สำหรับผมไม่ใช่เลขมันไม่ใช่สติ แต่เป็นเลขที่มีแนวทางไปสู่สติได้ง่ายกว่าเลขอื่น มุมมองผมจะเป็นแบบนี้ ผมจะไม่บอกว่ามี5ปุ๊บมีสติเลย ผมจะไม่บอกงี้ ผมจะบอกว่า มีเลข5ปุ๊บ เวลาคุณคิดคุณอะไร ก็จะพิจารณาก่อน ตามเหตุและปัจจัยนั้นๆ ว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง คุณจะชอบคิด เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุให้เลขกลุ่มนี้ ไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่น แต่ถามว่าเลข5ถ้ามองในมุมด้อยมันไม่มีสติยังไงครู คือถ้าเขาเชื่อหรือยึดมั่นในสิ่งไหน เขาจะยึดแบบนั้นเลย เขาจะไม่เปลี่ยน เขาจะยึด เขาจะแบบใครจะบอกให้เปลี่ยนเขาจะยากมาก กลายเป็นคนยึดติดยึดมั่นไปอีก ซึ่งยึดติดยึดมั่นมันก็ไม่มีสติถูกไหม มันก็ยึดไง แทนที่จะต้องแบบเจอ ของอะไรเขาเรียกว่าอะไร เจอสิ่งที่วันไหนโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้ว วันไหนที่ต้องเปลี่ยน คุณก็กลับจะดื้อแพ่งไม่ยอมเปลี่ยน นั่นคือความเป็นเลข5ในด้านลบเช่นเดียวกัน นึกออกใช่ไหมพิจารณาดูว่าชอบไม่ชอบไงนะ สุดแต่ตัวครูเอกชอบไม่ชอบ <laughs> ชอบนะครูเอกชอบนะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6ครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6 ตำแหน่งนี้บ่งบอกถึงความมองโลกในแง่ดี มีจินตนาการสูงนะ คิดอะไรก็มักจะเป็นเชิงบวกอยู่ตลอด เวลาคิดไอเดียจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยมักจะแบบยังไงก็ได้ให้มัน ไปในทางที่เป็นไปได้นะ หรือว่าไปในทางที่ดูจะลงใจรู้สึกสบายใจที่ทำ เพราะฉะนั้นพอมาคูณกันก็คือ5ท้ายพิจารณาสิ่งไหนก็ได้ให้มันลงตัวและดูดีที่สุด อ่านแบบเรียงๆกันเลยเนี่ย นั่นแหละความเป็น6 5จะเป็นแบบนี้ พิจารณาสิ่งไหนก็ได้ที่เขารับเข้ามาแล้วให้มันลงตัวและดูดีที่สุด เลขนี้จึงมีคำทำนายว่าเป็นเลขที่เกี่ยวทำอะไรก็มักจะให้ลงตัวชอบจัดแจงชอบ พัฒนา ซึ่งถามว่าครูเอกเคยใช้ไหมเคยใช้ครับ เคย <laughs> แน่นอนใครอยู่สายนี้แล้วไม่มีไม่เคย ไม่ใช่ละ เคยผมเคยใช้65ท้าย56ท้ายก็เคยนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลิกใช้ เพราะว่าคู่นี้ จังหวะชีวิตน่ะมันจะเป็นคือเขามักจะคิดพิจารณาสิ่งไหนให้แบบลงตัวที่สุดอะแล้ว มุมดีก็คือมันก็ดีนะคิดอะไรให้มันลงตัวแต่มุมด้อยก็คือ มันจะต้องลงตัวตลอดเวลาไง มันจะต้องลงแบบนี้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 นี่ ถ้าอันไหนไม่ลงตัวมันจะคล้ายๆกับว่าไม่ต้องขยับก่อนอย่าเพิ่งไปนะรอก่อนให้มันเสร็จสิ้นก่อน ซึ่งอาการแบบนี้มันบางทีก็ทำให้เสียโอกาสได้ในบางครั้งนะไม่ใช่ทุกครั้ง บางครั้งก็แบบเอ๊ะ เรามัวแต่รอเรามัวแต่รออะไรอย่างเงี้ยหลายคนที่ใช้เกิดคนที่แบบลักษณะของคนที่แบบ เรียกแบบอยากได้อะไรแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็เร็วๆด้วยอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันแบบ ข้ามไปเร็วๆหรือว่าทำให้มันลุล่วงโดยเร็วอะไรเงี้ยพอมันเป็น65ปุ๊บ รู้สึกช้าคิดช้า พิจารณาไปเรื่อยไม่สักทีไม่เสร็จสักที <laughs> นี่แหละ เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมสำหรับมุมมองครูเอกดีครับแต่ถามว่าตัวเองอ่ะจริตเป็นยังไงถ้าจริตเป็นคนรีบเร่งหรือว่าต้องการอะไรที่มันรวดเร็วว่องไวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะแบบเร็วปู๊ดป้าดเลยเนี่ยกลุ่มไอ้คู่เนี้ยไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพิจารณาให้ใช้ ให้มีเวลาในที่เป็นส่วนตัวของมันเองหรือว่าให้มันลงตัวด้วยวิธีการที่มัน โอเคที่สุดรอหน่อย อ่ะคู่นี้ตอบโจทย์ นั่นแหละบางคนถามว่าดีไม่ดีไอ้ดีไม่ดีผมไม่รู้ ถามตัวเอง <laughs> ว่าตัวเองชอบสไตล์ไหมถ้าสไตล์65แบบนี้โอเค ตอบโจทย์อ่ะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข4เลข4นั้นเป็นคนถ่ายทอดอะไรโดยวิธีการที่หลากหลายเพราะนั้นความลงตัวของคนที่เป็น4 6 5ท้ายมันจะดีตรงที่ว่าเวลาที่เขาคิดอะไรลงตัวแล้วเขาสามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ดี เป็นนักอธิบายที่ดีเป็นนักที่แบบเป็นทั้งสาย support หรือถ้าเป็นคนที่ทำงานเองก็จะมักจะรู้ว่าควรทำตอนไหนไม่ควรทำตอนไหนจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถามว่าแล้วกลุ่มนี้เหมาะ ยังมีจุดด้อยอยู่ไหมก็ด้อยแหละมันไม่รีบไง <laughs> มันไปเรื่อยๆจะช้านิดนึงจะคิดพิจารณาอะไรพวกนั้นไปค่อยเป็นค่อยไปช้านิดนึงครับช้านิดนึง นั่นแหละ แต่ทีเด็ดผมชอบตรงนี้พื้นฐานการทำงานเป็นเลข7ทำอะไรจริงจัง เหมือนกับแบบว่าอันเนี้ยพิจารณามาแล้วนะพิจารณามาแล้วว่าจะต้องอะไรยังไงแบบคิดมาแล้ว พอตอนที่เขาทำจริงจังมาก ไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีสิ่งไหนที่หลุดรอดไปได้เลยในสายตาแล้วขยันมากขยันที่จะทำให้มันจนสำเร็จ สำเร็จไม่พอต้องตามที่คิดด้วย เลข7มันไปแผ่ซ่านไปถึงความคิดด้านหลังเพราะความคิดด้านหลังเป็นคนพิจารณาอยู่แล้ว แล้วพอมาลงมือทำทุกอย่างที่อยู่ในหัวมันจะโดนลงมาแบบเป๊ะๆๆๆๆ ให้นึกถึงภาพ เหมือนกับเรา ขับรถอย่างเงี้ยสมมติเราขับรถ เรารู้ว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงใช่ไหม คน7465จะดูแผนที่ก่อนดูแผนที่ว่าต้องไปทางไหนอะไรไงแล้วก็จะคำนวณจนเสร็จเรียบร้อย พอจะออกรถเนี่ยทุกอย่างต้องอยู่ในแผนทั้งหมด ไม่มีนอกแผนตามระเบียบปิ๊บสมมติว่าไปนี้จังหวัดนี้ต้องผ่านตรงนี้ปุ๊บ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  ถึงเวลาตามที่คาดการไว้แทบจะทั้งหมด เรียกว่าเป็นคนเป๊ะมาก พลาดยากมากๆข้อดีนะพลาดยากทุกอย่างเป็นไปด้วย ความที่แบบว่า ลงตัวสุดๆเพราะการลงมือทำก็เป็นเลข7อีกตามรายละเอียดเป๊ะๆเลยคิดอะไรมาทำอย่างนั้นเป๊ะเลย นะครับถือว่าเป็นคนที่ทำตามแผนได้ดี <laughs> นะครับทำตามแผนได้ดีนี่แหละที่ผมบอกว่าขับเคลื่อนให้ลงตัวไม่ว่าจะทำอะไรพิจารณาอะไรต้องลงตัวทั้งหมด นี่คือข้อเด่นข้อด้อยแน่นอนมันเหนื่อยครับ <laughs> ใครจะทำอะไรเป๊ะๆตามแบบเขียนแผนมามันต้องได้อย่างนั้นทุกอย่าง แสดงว่าคุณนี่คือสุดยอดนักวางแผนสุดๆแล้วนักวางแผนแล้วก็นักปฏิบัติ กลุ่มนี้จะประมาณนั้นก็เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ถ้าทำได้แล้วดีด้วยนี่คือจบเลยโอเคนะครับอ่ะนี่คือด้านหลัง ส่วนด้านหน้าบุคลิกจะเป็นคนนิ่งๆนะ หน้าตานี่เรียบๆเฉยๆนิ่งๆแต่ข้อดีคือเขาเป็นคนพูดเก่ง พูดเวลาพูดจาฉะฉานแล้วก็ มีจังหวะจะโคนที่คนฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยนี่ ถึงหน้าตาจะดูแบบไม่ได้ต้อนรับเท่าไหร่หน้าจะดูนิ่งๆเฉยๆเรียบๆจาก7นะ แต่เวลาได้พูดได้คุยได้สัมผัสได้เห็นวิธีการคุยของเขาอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย น่าเชื่อถือ เรียกได้ว่าบุคลิกนี่คือนักพูดโดยแท้จริง 7465 เนี่ย นักพูดที่น่าเชื่อถืออย่างแท้จริง ถ้าใครต้องการแบบเป็นนักขายที่แบบว่าใช้วาจาแล้วก็ท่าทางที่ดูสุภาพเรียบร้อยนะ แล้วก็วาจาดูดีด้วยเนี่ยกลุ่มนี้ตอบโจทย์ไว้แถวหน้าๆเนี่ยคือ บุคลิกมือโปรของนักพูดเลยล่ะนะครับถือว่าโอเคแต่งตัวก็ดีครับแต่งตัวก็ดีพูดจาก็ดีด้วย นะครับถึงแม้จะ หน้าตาจะดูแบบ เรียบๆเฉยๆไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่ <laughs> นะครับไม่ค่อยแต่งหน้าแต่ว่าการแต่งกายก็เรียบร้อยสุภาพดีแล้วก็พูดจาดีด้วยแล้วแต่ชอบนะด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน หาได้เรื่อยๆครับหาได้เรื่อยๆไม่ได้ปิดกั้นการหานะถึงจะเป็น47หรือ65ท้ายก็ตามเขาเป็นคนที่หาเงินได้เรื่อยๆ ถ้า ความว่าหาเก่งแค่ไหนก็เต็ม10ผมให้9นะเงินที่จับต้องได้เต็ม10ผมให้9เลยถือว่าโอเค ส่วนวิธีการบริหารจัดการเต็ม10ผมให้9เหมือนกัน คือมันไม่สุดหรอกแต่ว่ามันหาได้เรื่อยๆขยันในการพัฒนาตนเองแล้วก็ขยันในการบริหารจัดการดูแลได้ด้วยนะครับภาพรวมก็กลุ่มนี้ให้9นะไม่ว่าคุณจะมีแล้วหรือยังไม่มีถ้าคุณยังไม่มีเช่นพวกสตาร์ทอัพจบมาใหม่ๆถ้ามีกลุ่มเรื่องนี้ก็ประมาณว่าคนเป็นคนที่ค่อยๆเก็บหอมรอมริบเงินตัวเองค่อยๆสะสมค่อยๆสะสมเพื่ออนาคตบั้นปลายจะได้มี ส่วนคนที่มีอยู่แล้วแน่นอนบริหารจัดการเงินตัวเองได้เป็นอย่างดี ยาวๆอยู่ยาวยันนู่นแหละแก่เฒ่าได้เลยสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็เรื่องการเงินผมให้ เกรดอยู่ที่ บวกบวกเลยล่ะ ให้เกรด A เลยนะครับผมชอบกลุ่มนี้ชอบถ้าเรื่องการเงินนะ ส่วนเรื่องความรัก ก็เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาพูดจาแบบสื่อสารกันตั้งแต่ทีแรกว่าชอบหรือไม่ชอบกันดีไหม ก็คือชอบก็บอกว่าใช่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็แต่ว่าเขาเป็นคนที่ต้องคบแล้วพิจารณากันก่อนนะอย่าเพิ่งแบบตัดสินใจแบบ ตกลงปรงใจแต่งงานนะครับถ้าเป็นแฟนเนี่ยก็เหมือนก็ต้องจีบก่อนนะ ใช้เวลาสัก 2-3 เดือน 4-5 เดือนก็แล้วแต่ นะครับก็จีบไปก่อน สร้างแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสร้างสัมพันธ์ไปก่อนสร้างสัมพันธ์แรกๆไปก่อนเขาจะไม่แบบว่าเจอกันปุ๊บเห็นหน้าคนนี้หล่อคนนี้สวยแล้วชอบเลย คือชอบก็จริงแต่ก็คือจะแบบจะไม่ได้บอกว่าคบเป็นแฟนเลยก็คือต้องดูใจกันก่อน จะประมาณนี้ นะครับอาจจะนานนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าเมื่อไหร่ตกลงปรงใจคนเลขนี้เขาก็จะแบบ รักกันยืดๆยาวๆเพราะว่าถือว่าลงตัวสุดๆแหละพิจารณาในความรักได้เป็นอย่างดีนะครับเรื่องความรักก็ให้เชิงบวกนะแต่อาจจะติดตรงที่ว่าอาจจะ บางทีมันก็จะใช้เวลาในการคบหาดูใจอาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีคู่ก็รอแป๊บหนึ่งแต่ถ้าใครมีคู่แล้วกลุ่มนี้ถือว่า มั่นคงยาวนานนะครับในมุมมองครูเอกเนาะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวติดตามกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ